สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กลับมาพอกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้ใครกันจะพาเจสสิก้า
ครับ
ไปขายของค่ะ boot sale เนาะไอ้ summer เนี่ยเขาคงจะเป็น summer สุดท้ายสิจะขายเนาะพี่น้องเพราะว่า เจสสิก้าจะไปเที่ยวกับแม่ยาเนาะอันไอร์แลนด์2 อาทิตย์หลังจากนั้นก็จะเข้าหนาหนาวพี่น้องก็จะเข้าหนา autumn เนาะ autumn ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะก็จะหนาวเปียกแฉะ
ครับ
วันนี้ก็สิบ่ได้ไปนะพี่น้องก็เลยสิพาเจสสิก้าไปแล้วก็ ม่วนขายบ่ได้ก็สิเอาเขาแจกนะพี่น้องแจกคน แจกผู้แจกคน <laughs> แจกผู้แจกคนอยู่ตลาดนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็6 โมงกว่าพี่น้องวันนี้ออกสวยในจักหน่อย6 โมงกว่าออกสวยในจักหน่อยเพราะว่าอัน มันไกลนะพี่น้องมันไกลมันบ่ค่อยไกล ขี่รถประมาณ10 นาทีนี่แหละพี่น้อง รถก็สิเต้นแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย Be sale today.
Oh, it's selling it.
แฮม แฮมเวลค่ะ
Get that.
มื้อนี้คนมาขายหลายหลายพี่น้อง ข่อยย่างจนเมื่อย คนมาขายหลายหลายมื้อนี้พี่น้อง เขาเก็บไปแน่ล่ะ ฮ้อนหอดพี่น้องวันนี้ 11 โมงแล้วขายของกะขายได้เรื่อยๆอยู่พี่น้องแต่ว่าถ้าของบ่แพงนะ ค่ะกำลังเลือกอยู่ ขายได้ถึง20 ปอนด์ไหมถึง 20 pound ไหม <laughs> เล่าเงินมากี่บาท
I'll count how much I have in.
ตอนที่ถือมาเอากี่มากี่บาท เขาเก็บเปิดแล้วพี่น้อง ขายได้วันนี้เหรอน่ะ เดี๋ยวเขาไปนับอยู่บ้านอีกทีหนึ่ง You think about how much you think?
40 to £50.
โอ้เขาเคยได้เยอะอยู่นะ
Oh, and then I had to pay for the thing, so.
เอาแม่ก็ให้ค่าเลนอยู่นั่นนี่
Okay.
บอกเขาหน่อยเขาจะได้ซื้อ 50p บอก